สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้ก็เย็นวันที่สิบสองกันยา มาอัปเดตก็คือแม่แม่ตูดด่างเนาะเพิ่นคลอด คลอดเรียบร้อยคลอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ คืนวันที่ สิบเอ็ดเนาะตอนช่วงประมาณ หกทุ่มหกทุ่ม จนถึงตีสาม กะ ได้อยู่สิบสามตัวเนาะสิบสามตัว อ่ะตอนนี้แม่กุ้งก็เปิดหลอดไฟกกให้เพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าหนึ่งกะ เมื่อคืนนี่ฝนตกตอนเพิ่นคลอดนะฝนตก วันนี้ก็ลิ่นลิ่นเนาะกับอีกอย่างหนึ่งกะ ปรับสภาพให้ลูกหมูเฮานั่น อ่าบ่ป่วย เพราะว่าเพิ่นคลอดออกมากับอุณหภูมิเนาะปรับอุณหภูมิตอนเพิ่นอยู่ในท้องมันกะจะอบอุ่น พอมาถืออากาศภายนอกกับบางเทื่อกับช่วงอ่าฝนตกช่วง ที่อากาศเย็นอากาศชื้นนี่ล่ะ ย่านเพิ่นบ่สบาย สิบสามตัว ตัวผู้ อ่าตัวผู้ ตัวผู้แปดบ่เออตัวผู้แปด ตัวเมียห้าเนาะชุดนี้ก็เป็นลูกหมูสามสาย สามสายแพ้เพราะว่าแม่เพิ่นน่ะอ่าแม่เพิ่นเห็นไหม แม่เพิ่นเป็นตูดด่างตูดด่างนี่ก็คือ ถ้าเกิดผู้ใดติดตามไปกุ้งก็จะรู้ว่าอ่าแม่พันธุ์ตัวนี้จะเป็นสองฉาสองสองสายสองสาย สองสายระหว่าง แฮมเชียร์กับลาจะไว้เนาะเป็นลูกครึ่ง สายไข่ที่แม่กุ้งเฮ็ดแบบแปลกๆแล้วที่นี่อ่า สามารถผสมได้เฉพาะ สีขาวเนาะสีขาว ถ้าเกิดเข้าไปผสมดูล็อกเพิ่นก็จะออกมาเป็น ลาย ที่บ่สวยแต่ถ้าเขาผสมสีขาวลาดก็ได้แลนก็ได้นี่เพิ่นจะออกมาเป็นลูกหมูสามสาย อ่ะงั้นกับนี้เนาะแต่ว่าถ้าเขาผสมเป็น ลาดจะไว้ เพิ่นกะจะเด่นไปสองสายคือเก่าแต่กะกะจะมีจุดเนาะจะมีจุดแต่ว่าจะเด่นไปทางสีขาวเยอะเนาะจุดมีนิดหน่อยอ่ะจุดมีนิดหน่อยก็เหมือนคอกนี้คอกนี้กะ แม่กุ้งผสมเป็นอีหยังวะสีขาวเหรอ เห็นไหมนี่จะเป็นด่างเห็นด่าง ด่าง นอนเพิ่นนอนอยู่ อ่ะตัวนั้นก็ย่างวนอยู่นั่นล่ะ จักจะจังใดดอกอ่ะตัวนี้แม่กุ้งบ่ได้ตัดหางเนาะเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดตำหนิไว้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นั่นตัวนี้เป็นตัวที่สิบสามตัวที่สิบสามเพิ่น เพิ่นคลอดออกมาแล้วเพิ่นบ่หายใจอ่ะแม่กุ้งก็เลย เป่าปากเนาะปั๊ม ช่วยแล้วเพิ่นก็กลับขึ้นมา สงสัยเพิ่นจะฟางอยู่ กะยังบ่รู้ว่าดูดดูดดูดนมแม่เพิ่นได้บ่เนาะเพราะว่าตอนนี้แม่กุ้งก็ป้อนป้อนนี่ก็คือใช้วิธีกะ การที่ไปเอานมแม่เนาะบีบนมแม่จากเต้าแล้วใส่สลิง สลิงฉีดยาเฮาน่ะป้อนให้เพิ่น ให้เพิ่นได้กิน นมจากอ่าอิหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้น ที่ ออกมาจากเต้านมแม่เนาะเริ่มแรกมันจะมีวิตามินแต่ว่าให้เพิ่นกินเยอะแล้วล่ะ อ่าเพราะตอนนี้นมแม่เพิ่นก็ยังค้างเต้าอยู่เราก็สามารถบีบออกมาได้เนาะบีบใส่ฝาหรือบีบใส่หยังแล้วก็ใส่สลิงยา บีบออกมาแต่ว่าอ่าป้อน แต่ว่าตอนนี้ก็แม่กุ้งก็บ่รู้ว่าเพิ่นกินนมได้บ่เพราะว่าแม่เพิ่นยังลุกกินอยู่ แม่เพิ่นยังกินเอ่อยังบ่ได้เสร็จเนาะ ว่าจะยืนเบิ่งนี่แหละว่าให้เพิ่นเอิ้นลูกกินนม อ่าหลังคลอดก็ฉีด อ่า ออก ออกหยังวะ ออกโทซินเออออกซี่ออกซิโทซินออกซิโทซิน <laughs> จักเว้ายาซื้อยาถูกบ่ออกซิโทซินเนาะยาเร่งคลอดอ่ะยาเร่งคลอดเฮานี่ล่ะ เพื่อไปกระตุ้นน้ำนมเนาะไปกระตุ้นน้ำนมให้น้ำนมเพิ่น อ่าไหลอ่ะไหลบ่แม่นเพิ่มเนาะให้น้ำนมแม่เพิ่นไหล ให้เพิ่นพยายามให้เพิ่นเอิ้นลูกเพิ่นกินนมนี่ นี่ล่ะนี่ปัญหาก็คือนี่ล่ะ จะรอดบ่เนาะตัวที่สิบสามข่อย ตำแหน่งไว้ เพราะว่าช่วงที่เพิ่นคลอดเนาะเพิ่นบ่หายใจ แต่ว่าอ่าสายสะดือเพิ่นยังยังเต้นอยู่แม่กุ้งก็เลยเป่าปาก เป่าปากแล้วปั๊มหัวใจ เป่าปากให้ถึงปอด เพิ่นก็กลับขึ้นมาเนาะกลับขึ้นมา ก็ใช้เวลาเป่าโดนอยู่กลับขึ้นมาแล้วที่นี่สงสัยอันคล้ายๆกะถ้าเกิดเป็นคนเฮากะ อ่าออกออกซิเจนบ่ อันสมองขาดออกซิเจน ก็เลยช้าเนาะ ช้า เพิ่งจะเดินได้นะเนี่ย อ่ามื้อคืนนี่ก็คืออันย่างบ่ได้เลยมื้อคืนนี่ก็ นอนท่าเก่า มื้อเช้านี่แม่กุ้งก็เลยเอานมมาป้อนให้เพิ่นนี่ล่ะบีบออกจากเต้านมแม่มาป้อนให้เพิ่น เพิ่นก็เลยได้กินประมาณเกือบสิบออนโอ้เกือบสิบซีซีแล้วเนาะมันสิบออน สิบออนนะผู้ใหญ่ สิบซีซีเนาะสลิงยาเฮานี่ มันก็ย่างย่างได้ มื้อเช้านี่ก็ย่างบ่เก่งพอตกตอนแลงมาก็เริ่มย่างเก่งแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นเข้าเต้าแม่เพิ่นได้บ่เนาะเฮาก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังบ่ได้ให้ความหวังเพิ่นดอกเพราะว่าหนึ่งก็คือเพิ่นรอดมาเทื่อนึงแล้วเนาะ ก็ส่ำอ่าคันแม่นคนก็คนเสียเส้นหั่นล่ะ สมองขาดออกซิเจน <laughs> อ่าคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะหมูก็คือคลอดแล้วเรียบร้อย ส่วนอีกหนึ่งแม่ก็อยู่ทางนู้นนี่ ตัวนี้ จะคลอดวันที่สิบห้า มื้อนี้ก็วันที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเนาะอีกสามวัน จึงค่อยมาเบิ่งว่าเพิ่นจะได้จักตัว ตัวนั่นก็ผสมเป็นลูกหมูสามสายคือกันเนาะก็จะร่วมกับแม่นี่อ่ะให้ลูกค้าทางสกลนครแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งยอดก่อนว่ายอดเพิ่นจะส่ำใดเนาะตอนนี้ก็คือยังไว้อยู่ที่สิบสอง สิบสามแหละแต่ว่าตัวที่สิบสามบ่มั่นใจก็คือเอาไว้ที่สิบสองก่อน หรือเอาไว้ที่สิบก่อนเพราะว่า ตอนอยู่นะแม่เฮาก็บ่รู้ว่าจะเกิดหยังขึ้นเนาะอ่ะแม่อาจจะอุบัติเหตุทับเทิบอีหยังแน่ก็ว่ากันไป อ่ะนี่เนาะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรติเรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็พามาเบิ่งลูกหมูเก่านี่ล่ะอ่ะการคลอดการย้ายการชั่งน้ำหนักเนาะส่วนลูกหมูอ่ะแม่ต่างๆก็คือแม่กุ้ง จับ แยกนมอ่ะตัวนั้นก็แยกแล้วเนาะยานมแล้วตัวนี้ก็เก็บไว้อ่ะยังอยู่น้ำแม่เพิ่นอยู่ สี่สี่ตัวเนาะนี่ เพราะว่าเป็นตัวหลุดหมู่ นอกจากนั้นก็ หย่านมแล้วเรียบร้อยเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า